นี่เรา จะพากัน ไปหาหมอนะครับ เราจะไปหาหมอ นี่เราจะทำตลาด
อืม โอ้หมองร้านเขามันเป็นแบบนี้เลย ไป
นี่เราก็ถึงแล้วครับ
อืม กดจิ้มนวดตรงนี้ไป
อ่อนแรง
เพราะว่าก่อนเลิกวันนั้นเห็นพากันไป
เดี๋ยวเขาจะนวดเขานวดไม่แรงนะครับเขาจะนวดผลักเส้นแล้วก็กดตะเข็บริมเส้นริมกระดูกให้แล้วก็ประคบเบาๆเราจะไม่นวดแรงนะครับเขาจะกดประมาณนี้ครับอย่างประมาณนี้ ถูกนะอ่าเขาจะกดให้ประมาณนี้แหละริมเส้นแล้วเดี๋ยวเขานวดไปประคบไปทายาหม่องแพ้ยาหม่องเราไหม เนี่ยฮะเขาจะนวดริมเส้นประมาณนี้ให้นะครับ
จับเส้น
ครับ
จับจับเส้นเหรอครับ
ใช่ครับ เขาจะนวดริมเส้น ถูกเส้นไหมอ่าเดี๋ยวพี่ผู้หญิงเขาก็นวดแบบนี้แหละครับนวดเหมือนกันนวดกับใครก็ได้แต่เดี๋ยวพี่เขาประคบให้นะครับ
ไม่มีแรง
ไม่เป็นไรเสร็จแล้วตรงนี้ก็นี่ถูกไหมเขาจะนวดให้นะครับเสร็จแล้วเขาจะนวดหลังนวดหัวให้ นวดเหมือนเส้นเลือดตีบนวดสมองนวดหัวครับ ค่อยๆนอนไม่ต้องกลัวนะนอนสบายๆเสร็จแล้วนี่เขาจะผลักล้อตะเข็บกระดูกสันหลังริมเส้นให้ยายเนาะ
อืม
ซ้อนหลังก็ได้
เอาขาข้างมาได้ไหมเอาขาข้างนี้เลยมาได้ไหมเอาหมอนรองให้เออประมาณนี้ครับนอนสบายสบาย